ขวามือตัวแดงตัวรองครับโนดสิงห์พยักนะ สองอาต่อต้องรองครับสองอาต่อต้องรอง
ดำต่อรองอานะดำต่อรองอา ราคาเปลี่ยนเริ่มมาอยู่ดำเนี่ยหลังจากตบตะวัวเนี่ย ดำต่อรองอาสองรองนะดำ
สองอาต่อต้องรองนะสองอาต่อต้องรองนะเฮ้ยดำเดินดำไม่เดินเซลองเฮ้ยดำอับเลยดำอับเลยเซลองเซลองตำตามัวลาวตำตามัวลาว ตำตามัวลาวตำตามัวลาว อาลอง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  เอาอะไรครับเลยใครยบใครใครยบใคร ใครยบใคร เจ็ดลอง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  ไล่โจแล้วไล่โจแล้วมัวแล้วมัวแล้วเบอร์แดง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 ไอ้ดำไม่ไปแล้วลาวดำไม่ไปแล้วลาวมัวเลยมัวเลยกูนี่
เบอร์แดงเบอร์แดง
เบอร์แดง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 
แดงต่อเก้าไปรอง
ไอ้ดำทิมมา
เก้ารองเก้ารอง
กาวรองกาวรองกาวรอง ไอ้ไรมันโยเลยมิกไอ้ไรมันโย เบอร์ดำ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 แดงเดิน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 ดำต่อห้าดำต่อห้า แดงเดินแดงเดินแดงเดินดำได้มาเดียวดำได้มาเดียว
ดำได้มาเดียว
นุกใจกูนี่มิกเอ้ยนุกใจ มัวลอย ดำได้มาเดียวดำได้มาเดียวดำได้มาเดียว ต่อว่าไม่ต่อว่าไม่
ดำได้มาเดียว
ดำได้มาเดียวดำได้มาเดียวดำต่อซ่องไปเลยล่องดำต่อซ่องไปเลยล่อง
ดำต่อรอง
ดุกดังจางพยักนะ ดุกดังจางพยักมุมน้ำมันหัวร่องนะเป็นต่อเป็นตัวได้มาเดียวเลยนะ
ดำได้มาเดียวดำต่อปันลอยดำได้มาเดียวดำ
นุกใจนะมิกเออ ตัวแดงไปกังมันนะ ลึงหลังร้อยกูนี่ลึงหลังร้อย
ดำต่อปันลอย
เกียร์กล้วยแดงเกียร์กล้วยแดง
ดำได้มาเดียว
สามนาทีครับสามนาทีดุกดังจางพยักจากสนามสอมโก้หมูเจ้านะครับ ตัวดุกดังมุมน้ำมันหัวร่องนะ
ต่อปันลอยนะ
ได้มาเดียวต่อไปลอยครับต่อไปลอย เกียร์กล้วยแดงเกียร์กล้วยแดงเกียร์กล้วยแดง
เดียวดำต่อปันลอยครับ มัวจะเม็ดรามาจิกเออ
ปากไม่ทุกปากทุกปากพลิกกันเลยมึงนะ มัวลอยกูนี่นะมิกเออ ดำได้มาเดียวครับดำได้มาเดียว หัวร่องนะหัวร่องหัวร่องแล้วมิกกูที่ซ่องกูที่ซ่อง สี่นาทีครับสี่นาที ดุกดังจางไปดุกดังจางพยักครับ จากสนามสอบโก้หมอเย้าลำพูล่าได้มาเดี๋ยวเราชูมือครับเราชูมือ
ดำลอยชูมือนะดำลอยชูมือดำลอยชูมือ ดุกดังจางพยักนะดุกดังจางพยัก
ดำชนะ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 หัวไปนาแล้วหัวไปนาแล้วหัวไปนาแล้วดำชนะดำชนะดำชนะสี่นาทีครับสี่นาทีดุกดังจางพยักนะจากสนามสอบโก้หมวงลูกเจ้าลำพูล่ามุมน้ำเงินหัวร่องเป็นกล้วยชนะสี่นาทีครับสี่นาทีดุกดังจางพยักมุมน้ำเงินหัวร่องเป็นกล้วยชนะสี่นาทีครับสี่นาที
เงินดิ